เปียกชุ่มเมื่อวะมึง
เปียกชุ่มเปียกชุ่ม
เดี๋ยวกูเปียกชุ่มให้ไงเดี๋ยวกูเปียกชุ่มเปียกชุ่ม
กูธาตุไฟนี่ไงเปียกชุ่มเปียกชุ่ม ชุ่มหน้ามึงไหม ชุ่มหน้ามึงไหม
เปียกชุ่มไงนี่ไงเปียกชุ่ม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  มึงดู damage Babara กูดิสัตว์
เปียกชุ่ม
ก็เหี้ยเลย
เปียกชุ่ม อ่ะร้อนร้อนร้อนตีนร้อนตีนร้อนร้อนหนาวหนาว
เปียกชุ่ม กูเปียกชุ่มแล้วเอาดิเค้กกูเปียกชุ่มแล้วเค้ก
โอ้เปียกชุ่ม
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มึงตั้งใจตีใช่ไหม เห็นว่ากูบอกแล้วมัน drop ของกะโหลกกะลาปลากระป๋อง
เราก็โอเคอยู่นะ
โอเคก็เหี้ยแล้วเปียกชุ่มเปียกชุ่ม
ミュージックスタート。
เฮ้ย เฮ้ยมันตามกูคนเดียวเลยวะ
มีสิ่งที่ต้องทำ หาของ
มึงว่า มันจะตายไหม
เริ่มไม่ลดเลยนะ
<laughs>
โอกาสเปลี่ยนตัวไหมมึงขอเวลาเปลี่ยนตัวแป๊บนึงออกมาก่อน
ไม่ได้มึงต้องใช้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
Babara ฆ่ามัน มันคือ challenge
เล่นคนเดียวแล้วกันไอ้สัตว์
เออเนี่ยเปียกชุ่มเปียกชุ่มเปียกชุ่ม
ร้อนร้อนไม่ต้องร้อน
เปียกชุ่มไงเปียกชุ่ม บ้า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 